พิมรี่พายจัดเต็มติดไฟนับร้อยดวงให้กับชุมชนคลองเตย เรียกได้ว่าใครๆก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับแม่ค้าออนไลน์แห่งยุคอย่างสาวพิมรี่พาย นอกจากจะขายของเก่งแล้ว ความสามารถก็ไม่ธรรมดา นอกจากนี้สิ่งที่สร้างชื่อให้กับพิมรี่พายไม่น้อย ก็คือความดีของเจ้าตัว ที่มักจะออกไปให้ความช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ทำให้ทุกคนในสังคมประทับใจในความดีของเธอมากนั่นเอง ล่าสุดเธอก็ได้ออกไปช่วยเหลือชุมชนคลองเตย เพื่อช่วยชาวบ้านให้มีแสงไฟสว่างเพียงพอในการดำรงชีวิต โดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์แบบจัดเต็มชุดไฟกว่า หนึ่งร้อย ดวง หลังพบว่าในชุมชนยามค่ำคืน ส่วนใหญ่ค่อนข้างมืด พร้อมตั้งชื่อคลิปว่าความมืดมิดใจกลางเมืองหลวง เพราะพิมพ์เชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึง โดยในคลิปพิมรี่พายพร้อมทีมงานได้เดินเท้าลงพื้นที่สำรวจภายในชุมชน และพบว่ามีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น แถมทางเดินเข้าไปในชุมชนนั้นก็ค่อนข้างมืด ไม่มีแสงไฟ แต่ที่เด็กเล่นก็ยังมีเด็กออกมาวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานท่ามกลางความมืดมิด พิมรี่พายจึงเข้าไปพูดคุยกับเด็กๆ ชาวบ้านและผู้สูงอายุ ซึ่งหลายคนก็เล่าถึงความลำบากจากการไม่มีแสงสว่าง ทำให้ใช้ชีวิตด้วยความลำบาก ซึ่งบางบ้านไม่มีไฟเลยสักดวง ทำให้ค่อนข้างมืดและอันตรายเป็นอย่างมาก ซึ่งทางพิมรี่พายก็ได้เร่งนำโซลาร์เซลล์จัดชุดไฟกว่าร้อยดวง ติดตั้งไปทั่วชุมชน ให้แสงไฟสว่างอย่างเพียงพอนั่นเอง